大家好สวัสดีครับทุกคนมาพบกับเตอร์นะครับ วันนี้เตอร์ก็มีเรื่องรอบรู้เกี่ยวกับ boarding pass มาฝากทุกคนกันนะครับ และแถมยังมีคำศัพท์ภาษาจีน เพื่อมาเสริมความรู้ให้กับทุกคนด้วย ว่าแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าเจ้า boarding pass เนี่ยมันคืออะไร และมันเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้าง ถ้าไม่รู้งั้นเราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย boarding pass คืออะไร มาหาคำตอบกันดีกว่าครับ Boarding Pass นะครับก็คือใบอนุญาตผ่านขึ้นเครื่องนั่นเองครับ หรือที่ทุกคนอาจจะเรียกกันติดปากว่าตั๋วเครื่องบิน เจ้าตัว Boarding Pass นะครับมีลักษณะเป็นกระดาษทรงยาวแบบนี้นั่นเองนะครับ หรือทุกวันนี้ก็จะมี e-boarding pass ขึ้นมานะครับ เราจะได้ e-boarding pass จากการเช็คอินออนไลน์บนสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งเราสามารถนำ e-boarding pass ไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ณจุดตรวจค้นหรือตอนขึ้นเครื่องบินได้เลยนะครับ แต่ไม่อนุญาตให้แคปหน้าจอไปนะครับ และย้ำนะครับว่า e-boarding pass ไม่สามารถใช้ในบางสนามบิน และบางสายการบินได้นะครับ เจ้า boarding pass นะครับมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องนำ boarding pass นะครับไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ตั้งแต่เข้าจุดตรวจค้นนะครับ จนถึงบนเครื่องบินเลยนะครับ หายไม่ได้เลยนะครับทุกคน หลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยเกี่ยวกับคำศัพท์ใน boarding pass นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยววันนี้มาหาคำตอบพร้อมเตอร์กันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย
อันแรกนะครับ The passenger name คือชื่อจริงนามสกุลของผู้โดยสารที่แสดงบน boarding pass เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งจะใช้นามสกุลขึ้นก่อนชื่อ ตรงตามชื่อที่อยู่ในพาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนของเรา ห้ามผิดแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ เพราะจะทำให้ผู้โดยสารนั้นขึ้นเครื่องไม่ได้เลยครับ ต่อมานะครับก็คือ boarding gate นะครับ ก็คือประตูทางออกขึ้นเครื่อง หรือที่ทุกคนเรียกกันติดปากว่า gate นั่นเองนะครับ ส่วนนี้จะแสดงประตูที่ทุกคนจะต้องเดินออกไปขึ้นเครื่อง โดยจะแสดงเป็นตัวเลขหรืออักษรย่อภาษาอังกฤษนั่นเองครับ boarding time คือเวลาขึ้นเครื่อง ย้ำนะครับทุกคนว่ามันคือเวลาขึ้นเครื่องไม่ใช่เวลาเครื่องออก ส่วนนี้จะบอกเวลาที่ทุกคนเนี่ยจะต้องขึ้นเครื่อง โดยจะเผื่อเวลาก่อนเครื่องออกอย่างน้อย สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ก่อนเครื่องจะออกเดินทาง ทุกคนควรจะมาที่ gate ก่อนเวลาหรือตามเวลาใน boarding time แล้วทุกคนจะไม่ตกเครื่องแน่นอนครับ Seat number ก็คือหมายเลขที่นั่งนะครับ เป็นส่วนแสดงที่นั่งบนเครื่องประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ แสดงแถวและตามด้วยตัวเลขนั่นเองครับ Departure time หรือ depart นะครับ ก็คือเวลาเครื่องออกครับ ส่วนนี้จะหมายถึงเวลาที่เครื่อง take off หรือถอยออกจากหลุมจอดเพื่อออกจากสนามบินต้นทางนะครับ ไม่ใช่ boarding time นะครับ อย่าจำสับสนกันครับ Arrival time หรือ arrive คือเวลาที่เครื่องถึงที่หมาย ส่วนนี้จะเป็นเวลาที่เครื่อง landing ถึงพื้นที่จุดหมายปลายทางของเราครับ From depart departure คือเมืองต้นทางที่เราออกเดินทางครับ To arrive arrival destination คือเมืองจุดหมายปลายทางที่เราจะไปถึงนั่นเองครับ ส่วน boarding zone นะครับ คือโซนที่นั่งบนเครื่องของเรา บางสายการบินอาจจะไม่มีครับ มักจะใช้วิธีการจัดคิวขึ้นเครื่องของผู้โดยสาร ด้วยการใช้หมายเลขโซน เพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการเดินขึ้นเครื่องครับ Departure date คือวันที่ที่เราจะเดินทางนั่นเองครับผม
ทำยังไงถึงจะได้ boarding pass มา มาหาคำตอบกันดีกว่าครับ เมื่อทุกคนนะครับจองตั๋วเครื่องบินผ่านเว็บไซต์หรือบนแอปพลิเคชันนะครับ เราก็จะได้หมายเลข Booking Number e-ticket มานะครับ เราก็นำสองสิ่งนี้นะครับไปเช็คอินออนไลน์นะครับ ซึ่งการเช็คอินออนไลน์นะครับจะเปิดให้ทุกคนเช็คอินได้ สิบสี่ วันถึง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนออกเดินทางนั่นเองครับ หลังจากที่เราเช็คอินออนไลน์เสร็จแล้วเราจะได้ boarding pass มาเพื่อไปปริ้นหรือว่าได้ e-boarding pass นะครับเพื่อไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่วันเดินทางนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ของสายการบินที่สนามบินนะครับ ก็เมื่อยื่นบัตรประชาชนไปแล้วนะครับ เราก็จะได้ boarding pass มาเลยนะครับ เพื่อนำไปขึ้นเครื่องนั่นเองครับ ง่ายไหมล่ะทุกคนทำไมถึงไม่ควรโพสต์รูป boarding pass ลงสื่อสังคมออนไลน์ มาหาคำตอบกันดีกว่าครับ ทุกคนไม่ควรโพสต์เจ้า boarding pass นะครับลงสื่อสังคมออนไลน์พวก Facebook หรือว่าจะเป็น Story ไอ จี นะครับ เพราะว่าใน boarding pass นะครับมันมีข้อมูลส่วนตัวของเรา ซึ่งบางทีมันก็มี คิว อาร์ code หรือว่าเป็น barcode นะครับ ซึ่งอาจจะมีผู้ไม่หวังดีนะครับนำไปสแกนแล้วเข้าไปเปลี่ยนข้อมูลของเรา เปลี่ยนที่นั่งของเรา ซึ่งบางทีอาจจะทำให้เรานะครับเดินทางไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรโพสต์รูป boarding pass ลงสื่อสังคมออนไลน์ สื่อโซเชียลต่างๆ ภาษาจีนจะเรียกว่า 登机牌 นะครับ พูดอีกครั้งนะครับ 登机牌 นะครับ ส่วนตั๋วเครื่องบินนะครับ จะเรียกว่า 飞机票飞机票 คำศัพท์ภาษาจีนใน boarding pass นะครับ หนึ่ง 姓名姓名 คือชื่อนามสกุลของผู้โดยสารนั่นเองครับ สอง คือ 班机号码班机号码 คือหมายเลขเที่ยวบินครับ สี่ 登机时间登机时间 คือ boarding time หรือเวลาขึ้นเครื่องนั่นเองครับ ห้า 座位座位座位 คือที่นั่งของผู้โดยสารนะครับ หก 出发时间 คือเวลาออกเดินทางหรือ departure time นั่นเองนะครับ เจ็ด 到达时间到达时间 คือเวลาถึงที่หมายนั่นเองนะครับ หรือ arrival time นั่นเองนะครับ แปด 出发 คือเมืองต้นทางที่เราออกเดินทางนะครับ เก้า 到达 คือเมืองปลายทางที่เราเดินทางไปถึงนั่นเองนะครับ ส่วนคำสุดท้ายคือ 出发日期出发日期 คือวันที่ที่เราออกเดินทางนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ภาษาจีนคำศัพท์เกี่ยวกับ boarding pass ก็ไม่ได้ยากเลย และนี่นะครับทุกคนก็คือเรื่องรอบรู้เกี่ยวกับ boarding pass ที่เตอร์นำมาให้ทุกคนได้รู้ในวันนี้นะครับ ทุกคนสามารถนำไปใช้ในการเดินทางของทุกคนได้นะครับ วันนี้เตอร์ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย 再见ครับ